สวัสดีครับพบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เป็น Lenovo นะครับ idaepad หนึ่งสองศูนย์ S นะครับ อาการมาเปิดติดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเปิดติดแต่มันไม่ขึ้นภาพนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง ออนให้ดูนะครับ อืม อ่า นะครับ กระแส standby นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองสอง นะครับ อ่า กด on นะครับ ก็ ก็เปิดติดนะครับ กระแสก็ขึ้นไป เห็นไหมครับ ก็จะบูตวน อ่า บูตวนนะครับ แต่มันไม่ขึ้นภาพครับ ผมจะเอาไฟฉายส่องนะครับ ก็ ฉายส่อง ก็จะเห็นลางๆนะครับ เห็นเป็น Lenovo ขึ้นมาลางๆนะครับ แล้วก็เห็นเป็น คือจริงๆมันมีภาพนะครับ แต่มันลางๆ เหมือนมันไม่มีแสงอะนะครับ ก็เอาไฟฉายส่องนะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ ก็จะเห็นเนี่ย เห็นเป็น บูตเมนูอยู่นะครับ เนี่ยมองเห็นอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่า อาการอย่างเงี้ย ถ้าจอไม่เสียก็คือระบบไฟที่ขึ้นไปเลี้ยงจอนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยว แกะเครื่องดูนะครับ อ่าครับ นี่เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ก็จะมาวัดไฟนะครับ ไฟ ก็ต้องดูที่วงจรนะครับ อ่า วงจร อ่า นี่นะครับ แพรของจอนะครับ พ็อกเก็ตแพรของจอนะครับ ไฟ ผมจะวัดไฟตัวนี้ก่อนนะครับ ขาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เป็นไฟ บวก นี่ครับ มีแบบนี้นะครับ Copy นะครับ แล้วก็ มาวางปั๊บ อ่า ก็คือจะตำแหน่งนี้นะครับ ไฟจะมาจาก อ่า คิว แปดสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ขาเด่นนะครับ มันเป็นเฟส P channel นะครับ จะมี สิบเก้า มานะครับ อ่าตำแหน่งนี้ก็คือไฟ สิบเก้า นะครับ จะเข้ามานี่แล้วมารอนี่นะครับ ขาเกต เป็นโลก็ สิบเก้า ก็จะข้ามนะครับ อ่า นี้ผมจะมาวัดที่ตำแหน่ง คิว แปดสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เครื่องออนอยู่นะครับ ก็เราวัดขา S ก่อนนะครับ ขา S นี่นะครับ ขา S มี สิบเก้า นะครับ ต่อไปมาวัดขาเดนนะครับ ขาเดน มี หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ก็คือไฟไม่ข้ามนะครับ ก็ไปวัดขาเกตดูครับ ว่าขาเกตมีไฟเป็นโลไหมนะครับ ขาเกตก็ต้องมีไฟไม่เกิน หก โวลต์นะครับ ประมาณนี้ หกถึงเก้า โวลต์ประมาณนี้นะครับ อ่า ขาเกตก็มีไฟแค่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เป็นโลนะครับ ไฟน้อยๆครับ เฟส P channel นะครับ สิบเก้า ต้องข้ามนะครับ สิบเก้า ไม่ข้ามนะครับ อ่า ตำแหน่งก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ นี่นะครับ คิว แปดสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองหา เฟสมาเปลี่ยนก่อนนะครับ เฟส P channel นะครับ แล้วหลังเปลี่ยนมาดูกันครับว่ามันจะ มีแสงไหมนะครับ ต่อไป อ่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนเฟสแล้วนะครับ เฟส P channel แบบสามขานะครับ นี่ครับ ตัว ตัวเก่านะครับ อ่า นี้ผมจะกด on นะครับ แล้วจะวัดไฟนะครับ อ่า กด on แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาวัดขาเกตนะครับ อ่า นี่นะครับ วัดขา S นะครับ ไฟ สิบเก้า มารอแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาวัดขาเดนครับ ขาไฟออกนะครับ ก็มีมา สิบเก้า แล้วนะครับ ก็น่าจะ สิบเก้า น่าจะข้ามแล้วครับ จอก็น่าจะมีแสงแล้ว อ่า เห็นไหมครับ จอมีแสงแล้ว ก็คือมี สิบเก้า ไปเลี้ยงแล้ว ก็ทำให้มี มี มี มีภาพ มีภาพอยู่แล้วนะครับ แต่ขาดแสง ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับ ตัว Lenovo idaepad หนึ่งสองศูนย์ นะครับ อาการ ลูกค้าแจ้งว่าเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ แต่จริงๆมันมีภาพนะครับ เอาไปฉายส่องมีภาพแบบนี้ครับ คือเห็น เห็นแบบนี้ลางๆนะครับ ก็เสียที่ตัว เฟสนะครับ เฟส P Channel นะครับ ตัว คิว แปดสองศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ จับเปลี่ยนตัวใหม่ก็โอเคนะครับ ก็ปิดงานนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ กระแสขึ้นภาพก็ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ อ่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ